สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้จะพามาทำต้มแซ่บ กระดูกแก้วหมูนะคะ กระดูกแก้วล้างทำความสะอาดหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กระดูกเล็กนะคะไอ้นั้นต้มน้ำทิ้งไปแล้วค่ะหนึ่งรอบ ก็จะมีเครื่องสมุนไพรนะคะข่าตะไคร้ กระเทียมหอมแดงค่ะ มีหอมหัวใหญ่ด้วยนะคะ พอดีเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยเอาใส่ไปด้วยค่ะ มีหอมแดงค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ ทำกันเลยนะคะ หม้อ ต้มน้ำนะคะ ใส่เครื่องสมุนไพรค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่กระดูกเล้งค่ะ เล้งนี่ต้มทิ้งน้ำไปแล้วนะคะหนึ่งรอบ ใหญ่มากค่ะ กระดูกแก้วหมูหั่นไว้แล้วค่ะ ล้างทำความสะอาดหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไปตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ตักฟองออก น้ำจะได้ไม่ขุ่นด้วยค่ะ เต็มหม้อเลยค่ะ ก็รอน้ำเดือดนะคะ รอน้ำเดือดนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ระหว่างรอหมูนะคะ ก็ล้างต้นหอมผักชีแล้วก็หั่นไว้เลยนะคะ หั่นเสร็จแล้วค่ะ รอใส่ตอนที่ ต้มเสร็จนะคะโรย ในถ้วยค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆตักฟองเนี่ยค่ะออกนะคะ ตักออกหมดเลยค่ะ หอมสมุนไพรมากค่ะตอนนี้ หอมข่าตะไคร้อะค่ะ ค่อยๆตักออกค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆน้ำจะใสเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่ตอนน้ำเดือดนะน้ำมันจะขุ่นค่ะ อันนี้พอแบบเราใส่ตอนที่น้ำยังไม่เดือด พอน้ำเดือดเราก็ค่อยตักฟองออกนะคะ น้ำก็จะใสเลยค่ะ หอมแล้วค่ะตอนนี้ จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ประมาณ สัก 45 ถึง 1 ชั่วโมงอะค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ความนุ่มของแต่ละคนไม่เหมือนกันความชอบ นี่ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ตักฟองออกแล้วนะคะ ขอตุ๋นไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอใส่เม็ดพริกไทยไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอม ค่ะ ใครแบบไม่อยาก ทานเป็นต้มแซ่บก็ซดน้ำซุปร้อนๆก็ได้ค่ะ ใครจะปรุงเป็นต้มแซ่บก็ได้นะคะ เดี๋ยวปรุงให้ดูตอนเสร็จค่ะ ตอนนี้หมูที่ต้มไว้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาทำ ปรุงต้มแซ่บกันค่ะ ตักน้ำซุปมาก่อนเลยนะคะ ปรุงน้ำซุปกันก่อน ขอตักก่อนนะคะเพื่อนๆ ตักน้ำซุปเสร็จแล้วก็ใส่พริกนะคะ แล้วแต่ความเผ็ดนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ใครชอบเยอะ เผ็ดเยอะก็ใส่เยอะๆ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ พริกแล้วก็น้ำตาลค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวนะคะ บีบมะนาวเลยค่ะ เสร็จเพื่อนๆก็ลองชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติตามที่ต้องการ ตามที่ชอบแล้วยัง ถ้าเกิดยังก็ปรุงเพิ่มไปเลยนะคะ ขอชิมก่อนค่ะ ขอน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ ตักเนื้อใส่นะคะ ชิมอีกรอบนึงค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ตักเนื้อใส่เลยนะคะ ตักเนื้อหมูใส่เลยค่ะ นี่เป็นเอ็นนะคะ เอ็นแก้วค่ะ เอ็นแก้ว อร่อยค่ะ เหมือนจะมีกระดูกอ่อนค่ะ กรุบกรุบ สดน้ำแซ่บๆค่ะ ร้อนๆค่ะ ก็โรยด้วย ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชีไทยต้นหอมนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ